หน่อไม้ค่ะพี่น้องป้องปาย อันนี้เอิ้นว่าหน่อไม้กิมซุงเด้อ ไผ่กิมซุงค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณภูมิปัญญาท้องถิ่นเนาะ อีพ่ออีแม่ที่เคยสอนมาว่าคันเวลาเรามีอิหยังหลายหลายแล้ว เราต้องรู้จักวิธีการเก็บไปกินโดนโดน ตั้งแต่สมัยแต่กี้เพิ่นก็เฮ็ดแต่หน่อไม้ส้มล่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้สิมาเฮ็ดหน่อไม้ถุงค่ะพี่น้อง ก็ต้องขอขอบคุณอีกผู้หนึ่งเด้อนี่เด้อ เพื่อนตั้งแต่น้อยน้อยจนฮอดยามเฒ่า คุณครูยายตุ๋ยนี่ก็ได้ โอ้ย มื้อนี้ครูยายสมเอาหน่อไม้เอามาหลายหลาย เฮ็ดบ่แล้วโทรเอิ้นครูยายตุ๋ยมาปอกซอยค่ะพี่น้อง ปอกแล้วเรียบร้อยเฮ็ดจั่งใดว่าติ เราก็เอามาร่อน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 พอดีดีพองามงามนี่ล่ะ แล้วเราก็เอามาใส่ซึงนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็บรรจุใส่ถุงจริงจริงแล้ว ครูยายสมเฮ็ดได้หลายถุงแล้ว แต่ว่ามันบ่แล้ว ก็เลยเอิ้นครูยายตุ๋ยมาเฮ็ดช่วยค่ะ นึ่งก็นึ่งธรรมดานี่ล่ะพี่น้องป้องปายเอ้ย นึ่งใส่ซึงให้มันพอสุก แต่ว่าก่อนสินึ่งต้องเอามาร่อนก่อนเดะ คำว่าร่อนนี่ก็คือเอามาเหลาตรงใดที่มันบ่งามออกค่ะ มันแก่มันหยังก็เหลาเหลาเหลา เนื่องจากว่าหน่อไม้กิมซุงนี่มันสิเป็นหน่อไม้ที่หน่อใหญ่ค่ะ เราสินึ่งเทิงหน่อมันก็ได้อยู่ดอก แต่ว่ามันก็สินานสุกเนาะ เพราะว่าเราสินึ่งจักชั่วโมงหนึ่งเพื่อให้มันสุก แต่ว่าบ่ได้ให้มันจืดเดะ ธรรมดาธรรมชาติของหน่อไม้นี่มันก็สิขมอยู่แล้วเนาะ เราก็นึ่งพอมันสุกค่ะ พอมันเหลืองค่ะ เราก็มาซอยตอนน้อยน้อย ร่อนแล้วก็ซอยตอนน้อยน้อยเนาะ นี่ แล้วก็ค่อยเอาไปนึ่งค่ะ นี่อันตรงใดมันแก่เราก็ร่อนเป็นบั้งเป็นบั้งออกซะก่อน ก็บ่ได้ถิ้มเดะค่ะ เอาไปนึ่งนำกัน นี่ เห็นบ่ อันใดที่มันสิแก่แก่เราก็เหลาให้มันงามงาม ทำไม โอ้ เป็นหยังค่อยเหลา โอ๊ย ก็สิตกเทิงไทยเทิงลาวเนาะพี่น้องป้องปาย ทำใจเด้อ อันนี้พากย์สดสดค่ะ เป็นหยังค่อยต้องเหลา เพราะว่าเปลือกมันหรือว่า หรือว่าสิ่งที่มันบ่แม่นนี่มันนี่ มันสิเฮ็ดให้มันเน่าได้ค่ะ ครูยายสมมั่นใจ เพราะว่าปีที่แล้วนึ่งไว้ยี่สิบสามสิบกิโล กิโลหน่อไม้เดะ นึ่งไว้แล้วบัดทีนี้พอเอามากินข้ามปี เอาไปให้หมู่กินเนาะ เอาไปแจกผู้นั้นผู้นี้ เพิ่นก็ว่ามันแซ่บอยู่เดะว่าซั้น ก็เลยมั่นใจปีนี้ว่าสิเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดแบบหน่อไม้ถุงนี่ล่ะ หลังจากที่เรานึ่งสุกเหลืองอุ่ยหุ่ยแล้ว เราก็เอามาใส่ถุงค่ะ การที่ใส่ถุงนี่คือขั้นตอนสำคัญเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ ใส่ในขณะที่มันร้อนร้อนอย่าพึ่งให้มันเย็นค่ะ มันก็สิฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ไปในตัว คันผู้ใดเฮ็ดแล้วมันเน่าแสดงว่าถุงนั้นมันมีเชื้อโรคมันมีเชื้อจุลินทรีย์เข้า ครูยายสมมั่นใจก็เลยเฮ็ดแบบนี้ค่ะ คีบใส่ในขณะที่มันร้อนร้อนนี่ล่ะ แล้วก็เอายางมามัด ไล่ลมมันออก ไล่ ไล่อากาศมันออกเด้อ บางคนการไล่อากาศก็สิเอาไปใส่ในน้ำจั่งเย็นจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าครูยายสมบ่ใส่ในน้ำเย็นเด้อพี่น้องป้องปาย เอาไปชั่งให้มันได้พอหนึ่งกิโลแล้วก็เอามาบีบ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 ออก บีบไล่ลมออกนี่ นี่ เอาใส่ให้มันพอกิโลเด้อ ก็อาจสิเรียงมารวยควยขวางแหน่เนาะ ผู้ลางคนก็ว่าโอ๊ยเจ้าคือบ่เฮ็ดงามงามแหน่ว่าซั้น อันคำว่างามนี่ก็นี่ล่ะสุดงามแล้วล่ะค่ะ <laughs> พี่น้องป้องปายเนาะ เอ้ย จั่งแม่นคัก บิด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 ดีดี เอายางมามัดซั้นตั่ว หายางก็จั่งแม่นหายากดอกยาย เอามัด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 ดีดีเด้อค่ะ มื้อนี้ยืนหมดมื้อหมดวันได้ยี่สิบสองกิโลค่ะพี่น้องป้องปาย คันผู้ใดคิดว่าโอ๊ยอยากสั่งนำยายสมเด้ มันคืออ่อนอ้วยรวยดีแท้ ก็อะโหลโปข่าวอะตะแล็บแก๊บมาได้เด้อค่ะพี่น้องป้องปาย ต่างเฮ็ดบุญไปนำก็บ่ได้เอาว่าเอาอิหยังแพงมากมายดอก อันนี้คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่อาจารย์แม่ เพิ่นสั่งเข้าวัด เพิ่นว่าจะเอาไปทำบุญนะลูก ทำให้แม่ดีๆหน่อยนะว่าซั้น ก็เลยยินดีค่ะ ก็เลยยินดีเฮ็ดให้อีแม่ พู้นน่ะ อีแม่เลาก็สั่ง โอ้ สี่ซาห้าร้อยพู้นล่ะ สามถุง สามถุงให้ไปหนึ่งร้อยบาท สามกิโลร้อยแหมค่ะพี่น้องป้องปาย ป๊าด สะออนบ่ พู้นน่ะ เทิงเฮ็ดเทิงขี้มูกย้อยมันร้อน <laughs> เสร็จแล้วจ้าหนึ่งถุง บ่ทันแล้วเดะ ก็สิเอาถุงซ้อนนอกอีก เพราะว่าการที่เราใส่ถุงเดียวนี่ มันก็สิเสี่ยงต่อการที่มันสิ สิรั่วเนาะ พู้นน่ะค่ะ เต็มอยู่ค่ะ